ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เอ้ยก็จะมา เอ้ยวันนี้ทุกคนมาอยู่ในช่อง Roblox My Day ค่ะวันนี้มาอยู่กับ เอ่ออยู่คนเดียวนะคะ วันนี้เอ้ยจะมาเล่น Roblox ค่ะ เออเออทำไมเรื่องอันนี้จะวันนี้เอ้ยจะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Obby อะไรก็ไม่รู้นะคะ วันนี้จะมาเล่นกันที่ เดี๋ยวเล่นไปด้วยคุยไปด้วยเลยนะ ที่เอยไม่ได้มาถ่ายคลิปนานหลายแสนหลายวันนะคะ เอยไม่สบายค่ะ เอยเข้าโรงพยาบาล เอยไม่สบาย เอย เอยนอนโรงพยาบาลค่ะ เอยให้ เอยนอนหมอเขาเจาะน้ำเกลือ เอยแล้วเอยก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ เอยไม่ได้ มาถ่ายคลิปค่ะ และวันนี้เอยก็มาถ่ายคลิป ให้ทุกคนเนี่ย ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ มา มาเล่นกันต่อนะคะ ก็คืออย่างที่ว่าเอยไม่สบายก็ ถ้าเอยแบบ เสียงเอยมันก็ไม่ได้เป็นอันนั้นหรอกรู้ไหมเอยไม่ได้ไม่สบาย เอยไม่ได้เอยปกติเอยไม่ได้ไม่สบาย เอยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้หายเลยค่ะ ยังไออยู่นะคะ <coughs> ยังแบบ อย่างที่ว่าค่ะยังไม่หายดี แต่ว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ก็คือเอยออกจาก โรงพยาบาลแล้วนะ แต่ว่า เอยแบบ ยังไม่หายอะค่ะ โอเคค่ะ ก็ไอเรื่องพวกไข้หวัดเนี่ย เดี๋ยวค่อยที่หลังไว้ที่หลังนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ obby กันต่อนะคะ obby ดีก็จะเป็นแบบแนว กระโดดค่ะ ไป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 เอยก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม Roblox เนี่ยนะคะ แล้วเอยก็ไม่ค่อยลงคลิปด้วย เอยไม่ค่อยแบบ ลงคลิปเท่าไหร่ คลิปยาวเอยไม่ค่อยจะลงนะคะ เฮ้ยค่ะ เอยก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มีโอกาสว่าถ้าเอยถึงเส้นชัย ก็คือมีโอกาสยากค่ะ เพราะว่า น่าจะใช้เวลานานมากสำหรับ การที่จะไปถึงเส้นชัย เพราะตอนนี้เอยหวาดเสียวมาก โอเคค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ โอเค ไปกันต่อค่ะ ใครปิดพัดลมอ่ะ เออโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เอยก็ มาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้มันก็จะ <gasps> เสียวมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สีขาวๆดำๆชมพูอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดปีนขึ้นไป ไปค่ะ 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 ตอนนี้ผ่านมาสามนาทีแล้วนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเอยก็จะพยายามลงคลิปนะคะ ช่วงนี้ที่เอยไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ไม่สบายด้วย เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ อะที่เอยบอกนะ ก็คือ เอย คิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยค่ะ แล้วก็เอยไม่ค่อยจะได้เล่นเกม Roblox แล้วก็เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เอ่ม คือแบบ เขาเรียกไงติดเรียนค่ะ เอยติดเรียน แล้วเอยก็ไม่มีเวลาลงคลิปค่ะ แล้วก็ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่า เอยความจำเต็มค่ะ ความจำโทรศัพท์เต็มอัดคลิปแบบไม่ค่อยจะได้แล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ เออ ใช่ค่ะ เอยก็กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เขาเรียกไงนะ อันนี้ค่ะ เอิ่ม เน็ตหลุดนะคะทุกคน วันนี้ก็มาลงคลิปเที่ยงเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะมาบอกว่า <gasps> โอ้ยอ่ะ มีอะไรจะมาบอกค่ะ เป็น เป็นแบบ เป็นอะไรนะ เป็น เอิ่ม เอยจะมาบอกว่าก็คือมัน พิเศษมาก เอยจะ ลงคลิปทุกวันเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าเอยไปเรียนเอยก็จะมา ลงคลิปช้านะ เอ้า อุตส่าห์กระโดดมาตั้งไกลนะคะ ไกลไหม ไม่รู้นะคะ เอยจะมาลงคลิปทุกวันเลย ถ้าทุกคนอยากดูคลิปของเอย อยากดูก็อยากดูคลิปของเอยไหม คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเอยขอเปลี่ยนแมปนะ เพราะว่า แบบนี้เอยรู้สึกว่า มันยากเกินค่ะ เอยก็ว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่า เอยก็จะไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้เอยลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อยากให้เอยมาเล่นออปปี้อะไรอีก คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย